สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราก็ได้เข้ามารายงานตัวเข้าแคมป์ฝึกซ้อมนะครับ รวมทั้งสุพนัทเหมือนตานะครับก็ได้เดินทางมาเพื่อสมทบกับเพื่อนร่วมทีมในการลงฝึกซ้อม ก็เป็นวันแรกนะครับที่นักเตะเราได้ลงฝึกซ้อมกัน ก็เป็นการฝึกซ้อมเบาๆครับไม่ได้ฝึกซ้อม หนักอะไรส่วนมากจะเป็นการ ให้ฝึกซ้อมในลักษณะ ลูกนะครับลูกส่งเท้าสู่เท้านะครับเป็นลูกส่งเท้าสู่เท้า ไม่ส่งบอลสูงเพราะว่าทีมชาติไทยเราเนี่ยที่ผ่านมาค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอาการเล่นในลักษณะส่งบอลนี่แหละครับ แล้วก็เจอกับทีมชาติจีนเนี่ยทางโค้ชอิชิได้เน้น ลูกกับพื้นนะครับไม่ได้เน้นลูกที่เป็นลูกโด่งหรือลูกโยน ดังนั้นนะครับวันนี้ก็เป็นการซ้อมเบาๆมากกว่า ก็เห็นภาพแล้วก็รู้สึกว่านักเตะทุกคนนะครับมีความสดชื่น นะครับแล้วก็มี หน้าตาสดใสพร้อมที่จะทำศึกนะครับที่เส้นยาง ก็ถือว่าเป็นเป็นแมตช์ที่เราจะต้องติดตามนะครับเพราะว่ามันเป็นแมตช์ที่แพ้ไม่ได้เลย ในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยจีนเองก็หวังชัยชนะโค้ชบันโกอีวานโควิดเองเขาพาลูกทีมซ้อมก่อนเราสองวันครับ แล้วก็ตัว ทีมชาติจีนเองเนี่ยก็อัตราเฉลี่ยอายุก็สูงกว่าเรานะครับเขาอัตราเฉลี่ยอายุเขาเนี่ยอยู่ระหว่าง ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ปีขึ้นไปครับ อัตราเฉลี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด ปีแต่ว่าตัวจริงเขาน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอัตราเฉลี่ยที่สูงพอสมควรในการ ลงแข่งเพราะว่า ทีมชาติจีนเนี่ยเขามีปัญหามานานแล้วครับอย่างที่ผมกล่าวมาหลายคลิปแล้ว เกี่ยวกับทาง Chinese Super League เองเนี่ยเขามีปัญหาในช่วงที่ โควิด สิบเก้า นั่นแหละครับ ทำให้การผลิตนักเตะเยาวชนเขาค่อนข้างจะมีปัญหามีการโอนตัวผู้เล่น นะครับก็มีกระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องทีมชาติอินโดนีเซียที่เขามองข้ามไปถึงเอเชียนะครับ เขาไม่ได้ สนใจนะครับโค้ช ชินแตยังเองเขาก็มองข้ามไป ก็ก็ก็เห็นกันได้ครับ คือจริงๆถ้าท่านฟังคลิปผมมานานแล้วท่านจะรู้ว่าผมผมผมวิเคราะห์ว่าอย่างไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องการโอนสัญชาติการคือผมชัดเจนแล้วครับ ชัดเจนไม่มีอะไรต้องอธิบายกัน ก็รอดูกันต่อไปครับว่า รายละเอียดการโอนสัญชาตินะครับมี ผลอย่างไรต่อทีมชาตินั้นๆแล้วก็แนวทาง Japan Way ของเราเนี่ยที่เรากำลังทำมาเนี่ยผมบอกไว้เลยครับเป็นแนวทางที่ถูกต้องเป็นแนวทางของสติปัญญานะครับเป็นแนวทางที่ นำพาทีมชาติไปสู่จุดมุ่งหมายได้อย่างหนักแน่น การโอนสัญชาติหรือการใช้ผู้เล่น ที่เป็นสัญชาติอื่นเนี่ยที่อาจจะมีความได้เปรียบทางด้านรูปร่างแล้วก็พละกำลังเนี่ย มันไม่ยั่งยืนครับมันไม่ยั่งยืนแล้วเราต้องใช้ทุนมหาศาล ในการที่จะพัฒนา เด็กๆของเรานะครับในชาติให้สามารถสืบทอดความเป็นช้างศึก คือผมเน้นมาตลอดเกี่ยวกับทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วก็เราต้องมองระยะยาวนะครับว่า ช้างศึกเราทุกชุดต่อไปเนี่ย จะต้องมีมาตรฐานเดียวกันในการเล่นซึ่งตอนนี้โค้ชมาซาดะอิชิได้วางรากฐานนะครับในการ เตะในการฝึกซ้อม แล้วก็มันจะมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งครับถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆถ้าเราไม่มีธรรมนูญฟุตบอลนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการภายในสมาคม เราก็จะเปลี่ยนนะครับอาจจะใช้โค้ชเยอรมันหรือใช้โค้ชอังกฤษหรืออาจจะใช้โค้ชในย่านเอเชียของเรา การปรับเปลี่ยนรูปแบบเนี่ยก็คือการนับหนึ่งใหม่แล้วครับ ตอนนี้มันเป็นวิธีที่ถูกต้องเลยครับ เป็นวิธีที่ถูกต้องที่ใช้สติปัญญาและก็ใช้ความละเอียดรอบคอบ มีสเต็ปขั้นตอนนะครับแล้วก็ ส่วนผู้เล่นที่มีฝีเท้าที่ดีนะครับเกมรุกที่ยอดเยี่ยม การเล่นที่เฉียบขาดเฉียบคมเนี่ยมันจะมาเสริมที่หลังเองนะครับ มันจะเพิ่มประสิทธิภาพแต่พื้นฐานจริงๆเนี่ย พื้นฐานฟุตบอลสมัยใหม่จริงๆมันต้องเป็นแบบนี้ครับ มีสปีดบอลที่ดีนะครับมีการเล่นที่ดีมีระเบียบวินัย แล้วก็มีมาตรฐานของฟุตบอลที่คงคงที่ เน้นตรงนี้ครับพอเน้นตรงนี้ไปแล้วเนี่ยแน่นอนครับช่วงแรกมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ก็จะได้รับการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการเลือกตัวผู้เล่น มีการวิพากษ์วิจารณ์หลายอย่างเพราะคนที่ต้องปรับตัวตอนนี้เนี่ยไม่ นักเตะเขาปรับตัวกันได้ครับ โค้ชเองเขาเข้าใจกันแล้ว นะครับสมาคมก็เข้าใจปัญหาก็คือแฟนบอลเรานี่แหละ ที่ยังไม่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 เข้าใจรายละเอียดนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการคิดแบบเก่า นะครับเราควรจะเลิกคิดไปได้เลย นะครับวิธีการดูบอลมุมมองแบบเก่าอ่ะเราต้องเลิกคิดไปได้เลย นะครับล้างล้างความรู้สึกเราล้างสิ่งที่เรารู้ออกให้หมด เราก็เริ่มเป็นเด็กอายุหกขวบกันครับ ครอบครัวฟุตบอลเป็นเด็กอายุหกขวบที่สดใสร่าเริง และเดินทางไปตามแนวทางที่ถูกต้อง และตรงนั้นแหละครับมันจะสร้างทีมชาติไทยเราให้แข็งแกร่งในอนาคต เกี่ยวกับเกมตอนนี้นะครับ ผมไม่อยากจะวิเคราะห์อะไรมาก ปกติแล้วเมื่อคลิปที่แล้วหรืออ่าที่ผ่านมาเนี่ยนิดหน่อยผมวิเคราะห์ไปผมก็เสียดายเวลาผมวิเคราะห์เหมือนกัน ไม่รู้ผมจะไปวิเคราะห์เพื่ออะไร เพราะว่าหลายๆท่านก็คงติดอยู่ในรูปแบบเดิมก็คงไม่ไม่เข้าใจกันหรอกครับ ก็คงวิเคราะห์กันยาก ถ้าใครอยากฟังเกมวิเคราะห์นะครับก็ไปฟัง การวิเคราะห์ที่ช่องเขาวิเคราะห์แล้วกันนะครับ สำหรับผมผมบอกไว้เลยครับ ว่าถ้าให้ผมพูดตอนนี้ผมขอพูดภาพรวม ภาพรวมก็คือทีมชาติจีนมีปัญหามากมาย passion เก่า ผู้เล่นอายุมาก แล้วก็มีการออกข่าวในกระแสที่เป็นลักษณะที่รับลวงพรางหรือเขาเรียกว่าโฆษณาชวนเชื่อ การเล่นนะครับเป็นการเล่น พึ่งอาศัยอาศัยนะครับพึ่งตัวบุคคล จะมีแผนการเล่นอยู่บ้างก็คือแนวทางของโค้ชคือบันโกอีวานโควิดเนี่ย เขาเป็นโค้ชที่ค่อนข้างที่จะมีโปรไฟล์ที่ดี ดังนั้นก็จะบรรจุแผนการเล่นลงมาแต่ผมขอฟันธงเลยครับว่าการรวมตัวกันแค่สิบวันโดยนักเตะเพิ่งมารวมกันเนี่ย มันวางแท็กติกได้ก็วางไม่แน่นครับ วางได้ก็วางไม่แน่น และยากมากที่นักเตะจะเข้าใจปรัชญาของโค้ช นะครับและปรัชญาของโค้ชบันโกอีวานโควิดคืออะไรเนี่ย มันก็แตกต่างจากปรัชญาของโค้ชอิชิซึ่งมีแนวทางของ Japan Way ชัดเจน คำผมก็พูดคำว่า Japan Way ออกไปเนี่ยคนที่ไม่เข้าใจคำนี้เนี่ยก็อย่าตีความไปต่างๆนานา ถ้าจะมองเห็นภาพนะ อ่าอันนี้อันนี้ผมผมพูดเพื่อจะให้เปรียบเทียบเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ผมพูดอะไรที่มันเกินความจริงหรือมันอะไรเกินไปขอกราบขออภัยด้วย Japan Way ก็เหมือนศาสนาพุทธนี่แหละครับ มันคือหลักสัจธรรมครับไปยังไงมันก็เป็นแบบนี้ไม่มีทันสมัยไม่มีล้าสมัยไม่มีตกยุคครับ นี่ความจริง นะครับไม่ว่าคุณจะดิ้นไปลักษณะไหนนะไปนับถือผีถือสางหรือจะไปนับถือการเชื่อมจิตหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยอย่างไรก็ตามแต่มันก็ต้องมาทางศาสนาพุทธนี่แหละครับเพราะมันเป็นสัจธรรม นะครับ Japan Way ผมไม่ได้ยกย่องเกินเหตุนะ แต่ผมบอกไว้เลยครับ มิติของ Japan Way ไม่มีตกยุคครับ ไม่มีตกยุคเพราะมันคือความจริงมันมาจากพื้นฐานการ การสร้างทีมฟุตบอลที่สามารถก้าวไปสู่ระดับเอเชียหรือระดับโลกได้อย่างแท้จริง นะผมพูดมาจนเหนื่อยแล้วหลายคลิปนะครับ ก็ ผมคงผมไม่พูดซ้ำเยอะ นะครับสำหรับเพื่อนที่ฟังผมมาสองร้อยกว่าคลิปแล้วท่านใดที่เข้าใจแล้วกราบขอบพระคุณอย่างมากครับ ดังนั้นการก้าวเดินต่อไปนี้นะครับ สำหรับทีมชาติจีนเนี่ยผมพูดไปแล้วครับว่าเขามีปัญหาเรื่องอะไร การที่เขาจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้เนี่ยมันก็มีไม่กี่ข้อนะครับ มันก็เป็นรูปแบบเดิมๆนะฮะบอลโบราณนะ หนึ่งรูปร่างใหญ่บทขยี้ไทย ใช้ความรวดเร็วแรงเบียดกระแทกกรรมการเป่าฟาวล์กรรมการลำเอียงการย้ายสนามคุณจะไปชื่นชมเรื่องอะไรครับเรื่องแบบนี้ สำหรับผมมันเป็นเรื่องของ ความสกปรก เป็นเรื่องของนอกมิติการกีฬาเป็นเรื่องที่ผมไม่ควรจะกล่าวถึง ถ้าไปแพ้มาแบบนี้ผมก็ไม่ว่าอะไรครับผมเฉยๆ เพราะมันคืออนาคตของผู้ทำเลยครับตามกฎแห่งกรรมของศาสนาพุทธคือใครทำมากรรมอะไรก็ได้กรรมนั้นน่ะ นะครับ มองตรงจุดนี้นี่คือสัจธรรมครับ ลิงขึ้นต้นไม้มันต้องลงแน่นอนครับมันไม่ขึ้นไปตลอดหรอก นะครับ อย่างไรมันต้องลงมาดินนะ เพราะว่าบนต้นไม้มันไม่มีน้ำไม่มีอาหาร แต่กินมะพร้าวมันก็มีไม่กี่ลูกครับเดี๋ยวมันก็ลง นะครับ นี่คือความจริง เพราะฉะนั้นแล้วเราไปตอนนี้เนี่ย เราไปแบบเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ เราไปแบบระมัดระวังเราไปแบบมีสติ เราไม่ใช้ตัวผู้เล่นที่เป็นคนโอนตัวโอนสัญชาติ เราไปอย่างสปิริต เราไม่ได้ โน้มเอียงเกี่ยวกับเรื่องที่มันนอกเกมการกีฬา นะครับตรงนี้มากกว่าครับที่เราควรจะภูมิใจกับช้างศึกของเรา แน่นอนครับไปครั้งนี้เรามีธีรศิลป์แดงดาเสริมเข้ามานะตัวเด่น นอกนั้นนะครับเราก็เป็นตัวที่เคยเล่นกับ ทีมชาติไทยยุคอิชิมายาวนานพอสมควร ตรงนี้ถ้าเรามองดีๆเนี่ย นะครับการเตรียมทีมของอิชิครั้งนี้นะครับ มันเป็นการเตรียมทีมตั้งแต่เขาคุมทีมสมุทรปราการครับตั้งแต่เขาคุมทีมบุรีรัมย์ ลากยาวมาจนเขามารับตำแหน่งเฮดโค้ชแล้วนักเตะเหล่านี้เนี่ยเคยอยู่ในชุดทีมที่ เข้าไปแข่งขันชิงแชมป์ชนะชิงแชมป์อาเซียนเอเชียนะครับหรืออาเซียนคัพ ในครั้งที่แล้วนะครับแล้วก็ ยังมาฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกนะครับกับเกาหลีอีก ก็ผ่านเกมมา เจ็ดแปด แมตช์เนี่ย ค่อนข้างที่จะเข้าใจเกมการเล่น ถ้าเกิดเราจะดูไทม์ไลน์จริงๆเนี่ย นักเตะที่สัมผัสกับอิชิมานี่มันหลายปีนะครับ หลายปี แล้วก็มารวมตัวกันจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเกือบครึ่งปีนะ ตั้งแต่เดือนตั้งแต่เอเชียนคัพมาครึ่งปีอะผมตีเป็นครึ่งปีเลย การวางแท็กติกของโค้ชความเข้าใจการเล่น นะครับ การเล่นการเป็นทีมแล้วก็วิธีการเล่นที่โค้ชต้องการนะครับช่วงแรกเราอาจจะทำผลงานได้ไม่ดีผมหวังว่านะพัฒนาการมันจะดีขึ้นในในในนัดที่เจอกับจีน นะครับแต่ส่วนเรื่องอะไรที่มันเป็นเวทมนต์ไสยศาสตร์ มนต์ดำอะไรก็ตามแต่ที่มันนอกเหนือเกมกีฬาอะไรผมไม่ผมไม่กล่าวถึง แล้วผมไม่ชื่นชมด้วย นะครับหลายๆคนอาจจะหวั่นใจแต่ผมเฉยๆครับ แพ้ก็แพ้สิครับไม่เห็นเป็นไร อ่าผมผมไม่ได้ซีเรียสนะ ถึงทีมชาติไทยจะแพ้แต่ผมเชียร์ให้ชนะครับ ผมเชียร์ชนะแน่นอนเพราะทีมชาติไทยเนี่ย ผมยืนอยู่ข้างทีมชาติไทยอยู่แล้ว นะครับ การแข่งขันครั้งนี้นะครับที่เกิดจะเกิดขึ้นที่เมืองเซินหยางในวันที่หกมิถุนายนที่จะถึงนี้ นะครับภาพที่เราเห็นก็อย่างที่ผมพูดแหละครับ จีนเขาในฐานะ โฆษณาชวนเชื่อไว้เยอะนะครับ แล้วก็ตัวเขาเองเขาเล่นสไตล์นี้มาตลอดตัวใหญ่บทขยี้ แล้วเขามีความกระหายในการ ได้รับชัยชนะกับทีมชาติไทยอย่างยิ่งเพราะในมุมมองของจีนเขาคือระดับเอเชียครับ อาเซียนเราก็แค่ทีมเล็กๆนี่คือความจริง ดังนั้นภาพลักษณ์ที่เขาจะทำให้ปรากฏต่อแฟนบอลของ หกหมื่น คน ก็คือบทขยี้ไทยเหมือนเขาบทขยี้สิงคโปร์ที่รังเขานั่นแหละ จะเป็นการเสียหน้าอย่างมาก ถ้าเกิดเขาสามถ้าเกิดทีมชาติไทยเราสามารถเสมอหรือชนะเขาได้ที่บ้าน มันจะเป็นการเสียหน้าอย่างมากเพราะฉะนั้นแรงกดดันตรงนี้แหละครับมันจะทำให้นักเตะจีนเกินร้อยกับเรา คำว่าเกินร้อยเนี่ยมันทำได้ครับ แต่สภาพร่างกายอายุ และความพร้อม และการเล่นเป็นทีมมันจะต้องมีครับ แล้วตอนนี้นักเตะจีนเนี่ยเอาตัวผู้เล่นเสริมเข้ามาเนี่ยเกินครึ่งทีมครับ เพิ่งมาเจอกับโค้ชเนี่ย ทีมเดิมที่เล่นกับ อีวานโควิดมาสองแมตช์เนี่ย เหลือไม่ถึงครึ่งทีมครับที่จะลงสนามและนักเตะตัวหลักเขาก็ไม่ได้ลงด้วย เขายิงได้หลักๆเป็นกอบเป็นกำเลยก็คืออูเล่นี่แหละครับ ทีนี้ก็ถ้าเอานักเตะบราซิลลงมานักเตะบราซิลเนี่ย บางคนก็เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ บางตัวก็ฟอร์มไม่ดีครับ เลยจุดพีคมาแล้วก็มีอายุสามสิบห้าปีทั้งนั้น นะครับ มองจุดนี้เนี่ยผมก็พอจะมองเห็นอนาคตแล้วครับ ตอนนี้วันแรกที่โค้ชอิชิทำการฝึกซ้อม ก็ไปตาม แผนงานไปตาม step ที่สมควรจะเป็นนะฮะในการฝึกซ้อมใน ด้านในแง่ทักษะพื้นฐาน พื้นฐานของฟุตบอลนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะมัธยมนักเตะมหาลัยเนี่ย นักเตะชั้นประถมเนี่ย พื้นฐานก็คือการส่งส่งบอลนะฮะส่งส่งบอลรับบอลเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่ผมเห็นแล้วผม ผมรู้สึกดีนะ นะครับว่าเรา ซ้อมเน้นกันละเอียดว่าเรามีปัญหาเรื่องอะไรแล้วก็ไม่ ไม่ไม่ละทิ้งเบสิกสำคัญที่ทีมชาติไทยจะต้องมีที่เรามีปัญหาตลอดมาคือการรับส่งบอลในในภาคพื้นเนี่ย นะครับเราตัวนี้แหละครับ เราไปแบบแบบเน้นๆนะครับแบบเบสิก แบบวางแผนละเอียดละเอียดนี่แหละ ตรงจุดนี้แหละครับที่เราจะบรรลุจุดประสงค์ได้ นะครับถ้าผม พูดอ่อนเกินไปเนี่ยมันก็เหมือนเราไม่ให้กำลังใจ ให้กับทีมชาติไทย นะครับแต่ผมบอกว่าถ้าถ้าผมบอกว่าให้เราเชียร์ให้ทีมชาติไทยบุกขยี้จีน บางท่านที่ถือบัตรประชาชนจีนก็จะรู้สึกว่าช่องบะคินเนี่ย ดูหมิ่นจีนนะครับ รู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนทีมแทนทีมชาติจีนเนี่ยตรงนั้นผมก็ต้องระวังด้วย แต่แต่ผมคิดว่า คลิปต่อไปเนี่ยผม ไม่สนใจอะไรแล้วละครับผมคิดยังไงผมก็พูดอย่างนั้นแหละ ช่องผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมคิดเนี่ยผมคิดไปอีกก้าวหนึ่งละข้ามไปอีกก้าวหนึ่งละ นะครับและสิ่งที่ผมมั่นใจผมยืนยันตรงจุดนี้นะครับว่าเราเดินทางมาถูกต้องนะครับเดินทางมาถูกต้องแล้วเราต้องฝ่ากระแสต่างๆนะครับที่มันเป็นกระแสที่ปั่นป่วนแล้วมันเป็นกระแสที่ ค่อนข้างที่จะสเปะสปะนะในประเทศเราเนี่ย นะครับ แนวทางต่างๆเนี่ยมันมันเป็นแนวทางที่เละเทะ บางคนก็ไปนิยมเกี่ยวกับเรื่องการโอนตัวผู้เล่น การต้องใช้ผู้เล่นต่างชาติโดยที่มีแผนรองรับว่าเอาผู้เล่นต่างชาติมาแล้วเยาวชนจะพัฒนาอย่างไร นะครับต้องใช้ทุนซื้อผู้เล่นมากี่กี่ร้อยล้านนะครับ แล้วก็ต้องใช้ทุนอีกกี่ร้อยล้านนะครับในการพัฒนาเยาวชนคู่ขนานขึ้นมาอีก ผมพูดละเอียดมาหลายคลิปแล้ว นะครับถ้าเกิดคิดได้แค่ระดับนั้นน่ะ นะครับผมคิดว่าเราเงียบๆดีกว่า ถ้าเราคิดได้ไม่มากกว่านั้นเราเงียบดีกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้ทีมชาติไทยกำลังต้องการกำลังใจในการพบกับจีน นะครับ ดังนั้นในครอบครัวฟุตบอลเนี่ย สำคัญอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีความเข้าใจกับเกมฟุตบอลจริงๆ ไปจีนครั้งนี้เนี่ย ประตูที่ทีมชาติไทยจะแพ้เนี่ย มันก็มีครับ แต่เราไม่ผมไม่ผมไม่พูดถึงผีสางนะถ้าผมเดินไปในป่าเนี่ยมีคนมาบอกผมว่าเดี๋ยวจะเจอผีต้นไม้นั้นไปเจอผีตรงนี้ผมเฉยๆครับ ผมเดินไปเจอเจอก็เจอสิครับผมก็เฉยๆโอกาสที่เราจะแพ้มันก็คือเรื่องกรรมการถูกไหมครับการเดินทางไกลถูกไหมครับ สองเขาเล่นนอกเกมสามเขาเล่นนอกเกม เขาเล่นนอกเกมทำให้ตัวผู้เล่นเราบาดเจ็บ อ่าหรือเขาใช้ความได้เปรียบลูกฟาวล์เขาเอ่อเราก็ไม่ได้ฟาวล์เขาสามารถยิงประตูเราได้เขาได้ลูกโทษเราเจอใบแดงถูกไหมครับ นั่นมันผีครับ นั่นมันศาสนาผีครับ แพ้แบบนั้นเนี่ยผมไม่ซีเรียสหรอก นี่บอกตรง นะครับ ผมมันศาสนาพุทธ เจอแบบนั้นเราเฉยๆครับถ้ามีกรรมต่อกันแล้วหักคอกันให้ตายเลย อโหสิกรรมให้กันครับแพ้คือแพ้ครับ แล้วเราผมไม่เห็นต้องยี่ละเรื่องอะไรเลยผมกลับมาบ้านแล้วผมก็ซ้อมใหม่ แล้วผมไม่โกรธด้วยแล้วผมก็เดินทางต่อไปในเส้นทางที่มั่นคงคือ Japan Way ครับ ไม่มียุคไม่มีสมัยครับเพราะ Japan Way คือ สิ่งที่มันเป็นความถูกต้อง ในการสร้างเกมกีฬาที่จะเดินทางต่อไปสู่อนาคต ส่วนมิติวูบวาบมิติเหาะเหินเดินอากาศได้ มิติที่สามารถดูจิตคนสามารถใบ้หวยนะสามารถทำเมตตามหาเสน่ห์มีเมียห้าคนสิบคนนะ นะครับ มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องนอกเหนือ เส้นทางที่ถูกต้องที่เราควรจะเดินไปเพราะนั้นมันเขียวไปครับ ซูเปอร์สตาร์ที่มันรูปวาบจะต้องมีตัวผู้เล่นแข็งแกร่งแบบเนเธอร์แลนด์ เต็มทีมเหมือนอินโดนีเซียนะเขี่ยวไปครับ คุณมีเงินมากแค่ไหนอะที่จะมาพัฒนาเยาวชนหรือคุณมีเงินมากแค่ไหนที่ไปซื้อตัวนักเตะลำพังตอนนี้สมาคมฟุตบอลเนี่ยก็ โอ้โหครับ ไม่รับเงินเดือนกี่คนแล้วครับแต่นายกสมาคมนะฮะ เงินเดือนก็ไม่ได้แล้วใช้หนี้เท่าไหร่ครับติดหนี้เขากี่กี่ร้อยล้านครับฟ้องร้องกันอยู่นะ กี่ร้อยล้านครับ คุณจะเอาอะไรไปซื้อตัวผู้เล่น ถูกไหมครับ แล้วคุณจะไปเดินตามเวอะไรอินโดนีเซียน่ะ ที่เถียงกรรมการจะโดนใบแดงออกไล่ออกจากสนามอ่ะคุณชอบเราแบบนั้นถูกไหมครับ มันมีปรัชญาอะไรที่มันสมควรที่มาเรามาคุยกันเรื่องแบบนี้นะครับสำหรับแฟนบอล แฟนบอลไทยเนี่ยผมบอกแค่นั้นแหละ นะครับ ในเวลาผมพูดดีๆเราไม่ฟังกัน ไอ้ที่มันละเอียดลึกๆไม่ฟังกันนะครับ ผมผมผมรู้สึกว่า ผมขอพูดคลิปนี้ให้มันเสร็จก่อนอ่าคลิปต่อไปผมจะลงลึกละ แต่คลิปนี้ผมบอกไว้เลยนะ ผมบอกไว้เลยว่า นะครับ ลำบากใจเหลือเกินนะทีมชาติไทยของเราเนี่ย ครอบครัวฟุตบอลไทยของเราเนี่ย กูรูเละเทอะเลอะเทอะนี่เยอะมาก นะครับในบ้านในเมืองเราเนี่ย นะครับมันน่าเศร้าใจนะ มันเป็นเรื่องเดียวกันเลยกับกระแสสังคมทุกอย่างในประเทศเราเนี่ยนะครับความเลอะเทอะนี่เยอะมาก เห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิด นะครับไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเสียเลย นะครับ ดังนั้นนะครับการไปพบกับจีนครั้งนี้นี่ผมบอกไว้เลยครับทีมชาติไทยเรานิ่งกว่าเยอะ นิ่งกว่าเยอะอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงผลแพ้ชนะนะ แต่ผมคิดว่าทีมชาติไทยเนี่ยอย่างไรเนี่ย บุญมันต้องชนะบาปครับ ผมต้องเชียร์บุญไว้ก่อนแหละ อ่ะผมไม่ถือหางบาปแล้วผมไม่ถือหางผี ผมถือหางความถูกต้องครับเราไปแบบสุภาพบุรุษเราไปแบบสุภาพบุรุษนักกีฬา แล้วเราก็เล่นเต็ม passion ของเรา เรามีตัวผู้เล่นอยู่แค่นี้เราต้องพอใจในตัวผู้เล่นของเรา ในอนาคตเราจะเสริมตัวลูกครึ่งหรือจะเสริมตัวผู้เล่นดีๆมามันเป็นเรื่องของอนาคตไม่ใช่วันนี้ แต่ณวันนี้หน้าที่เราจะต้องเดินทางไปตามเป้าหมายในการเอาชนะจีนให้ได้ แล้วสิ่งที่จีนเป็นตอนนี้เนี่ย นะครับเขาจะโปรโมทเรื่องอะไรก็เรื่องของเขาแต่ครับ ผมพูดชัดเจนผมเป็นคนพูดไม่อ้อมค้อมนะผมเป็นคนพูดตรงไม่เอาใจใครด้วย ผมบอกไปเลยครับจีนเนี่ยเป็นทีมที่เอามารวมรวมกันนะเหมือนเราไปตลาดหยิบผักใส่ตะกร้านะ แล้วผักในตะกร้านี้เนี่ยเขามาลงหม้อหม้อแกงเลยเขาไม่ได้ปลูกเองครับ แต่ทีมชาติไทยมันเป็นเป็นผักที่เราปลูกเอง ดูแลประคบประหงมกันมาแล้วไม่มีสารพิษด้วย สิ่งเหล่านี้คุณจะกินหม้อไหนครับ ผมถามแค่นั้นแหละ มันต่างกันตรงนี้เหรอครับ อันนี้แหละครับ Japan Way แล้วก็เราจะชนะจีนครับในวันที่หกมิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ